สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำข้าวคลุกกะปินะคะทำเป็นมังสวิรัตินะคะ พี่อ้อยจะทำไข่ก่อนเนาะพี่อ้อยใส่ซอสปรุงรสลงไปนิดนึง ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ นิดหน่อยเนาะเพราะว่าเป็นกระทะเทฟลอนอยู่แล้วพี่อ้อยกันไว้ เอียงกระทะนะคะ ให้เขาสุกทั่วๆนะคะ เดี๋ยวพี่ขอทำไข่ให้เสร็จก่อนเนาะ คั่วกุนเชียงนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยเนาะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็มือเบาๆเนาะ เพราะว่า ตัวนี้เขาจะแตกง่าย ใช้เวลาเดี๋ยวพี่อ้อยขอหยุดกล้องหน่อยนะ ที่จริงเขาใช้หมูนะคะ แต่พี่อ้อยใช้เป็นไก่นะคะ ทำเป็นไก่หวานเนาะ ใช้ซอสปรุงรสฝาเหลืองนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานเนาะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ก็ใช้น้ำตาลหญ้าหวานนะคะ แต่จะใช้แค่ซองเดียวนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำเยอะเนาะ เดี๋ยวจะหวานไป เดี๋ยวเรามาผัดข้าวเพื่อขอไปล้างกระทะแป๊บ อันนี้นะคะเป็นกะปิเจเนาะ พอดีขวดใหญ่พี่อ้อยแช่อยู่ตู้เย็นไม่ได้เอาออกมา ก็ต้องเอามาคั่วก่อนนะคะ ยีให้เขาแหลกๆแล้วก็คั่วน้ำมัน เขาจะได้หอมเนาะเวลาผัดข้าว พี่อ้อยจะไม่มาผสมน้ำแล้วเอาไปคลุกกับข้าวนะคะ เพราะว่าจะไม่หอม ใส่ซอสฝาเหลืองนิดนึงนะคะ เพราะว่ากะปินี้จะไม่เค็ม ใส่ซุปเห็ดหอมเลยค่ะ ก็ใช้ข้าวเยอะเนาะ ขอน้ำมันนิดนึง ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ ข้าวเย็นค่ะ เดี๋ยวขอผัดก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานดีกว่าเนาะ จัดจานกันค่ะ อันนี้ข้าวพี่อ้อยผัดเสร็จแล้วเนาะ อันนี้เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ ก็ใส่ตามชอบนะคะ ชอบมากชอบน้อย รสชาติปานไหนก็ตามใจเลยนะคะ กุนเชียงพี่อ้อยเมื่อกี้เดินไปหยิบของนิดเดียว เกรียมไปนิดนึง แต่ก็อร่อยอยู่นะคะ กรอบดี อันนี้วันนี้ไม่มีไอ้นี่นะคะ ไม่มีถั่วฝักยาวเนาะ ก็จะขาดถั่วฝักยาวไป ตัวนี้จะไหม้ง่ายนะคะ ถ้าเราไม่ดูเนาะ เมื่อกี้พอดีลูกมาถามอะไรพี่อ้อย <laughs> หันไปตอบเขานิดเดียวเอง ก็ออกมาเป็นสภาพนี้เลย แต่ก็กรอบดีค่ะ ไม่ได้ไหม้มากนะคะ ไม่ได้เกรียมมากเนาะ เพราะว่าในกล้องอาจจะดูว่าเหมือนสีจะเข้มนะคะ แต่จริงๆแล้ว ถ้ามองดูข้างนอกไม่เข้มเลยนะคะ กรอบฉ่าเลย พี่อ้อยใส่ไข่ ใส่ด้วยพริกค่ะโรยด้วยพริก เสร็จแล้ว น่าทานไหมคะ ข้าวคลุกกะปิ มังสวิรัตินะคะ ถ้าทำเป็นเจก็ได้นะคะ ก็ไม่แค่เราไม่ใส่หอมแดงเนาะ ถ้าไม่ใส่หอมแดงก็เป็นเจแล้วนะคะ แต่พอใส่หอมแดงลงไปก็เป็นมังสวิรัติเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีไก่หวานนะคะ แทนหมูหวานเนาะ แล้วก็กุนเชียงเจ <laughs> เดี๋ยวขอกลับนิดนึง แล้วก็แตงกวามะนาวหอมแดงนะคะ หอมแดง น่าทานไหมคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยนะคะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายช่องไฮซีนะคะ แล้วก็ช่องรองของพี่อ้อยนะคะ ช่องหลอนๆบายอ้อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ